ครับ สวัสดีครับ มาพบกับเอกอีสานพระเครื่องอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ พระรูปหล่อนะครับ รูปหล่อนะครับ พระรูปหล่อองค์นี้นะครับ เป็นพระรูปหล่อเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ครับ ท่านอาจจะไม่เคยรู้ ท่านอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้นะครับว่า พระรูปหล่อองค์นี้หลวงพ่ออะไรนะครับ วัดอะไรนะครับ ครับ มาดูกันเลยครับว่า พระรูปหล่อองค์นี้หลวงพ่ออะไรนะครับ ครับ พระรูปหล่อองค์นี้นะครับ เป็นพระหลวงปู่อ่อนสานะครับ สุ หลวงปู่อ่อนสานะครับ สุกาโรนะครับ ชื่อเต็มของท่านนะครับ ครับ พระรุ่นนี้นะครับ เป็นพระรูปหล่อที่เซียนต้องตาต้องใจที่อยากได้มาครอบครองนะครับ แต่ว่ารุ่นเหรียญรุ่นนี้นะครับหรือพระรูปหล่อองค์นี้นะครับ ไม่ใช่เนื้อพิเศษนะครับ แต่ไม่ไม่ไม่พิเศษเข้าเนื้อนวะนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ลงดำนะครับ ทองแดงดมดำนะครับ จะตอกโค้ดนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ บางองค์ก็ขึ้นมาข้างบนอีกนะครับ พระตามจริงนะพระองค์นี้จะไม่มีคราบนะครับ ไม่มีคราบนะครับ เพราะว่า ผมไม่รู้นะว่ากรอบท่านมีรั่วนะครับ นี่ครับ แกะออกจากกรอบนะครับ รั่วนะครับ เหื่อเข้านะครับ เหื่อเข้าไปในองค์พระนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ เอากล่องพระมามาดูนะครับ กล่องพระนะครับ ที่ผมเก็บสะสมนะครับ ทางสายอีสานนะครับ เก็บออกมาดูนะครับ ผมมีของหลวงปู่อ่อนสา ผมมีหลายรุ่นนะครับ ครับ มาดูปิดตานะครับ ปิดตานี่สวยวิ่งวิ่งเลยนะครับ ครับ ปิดตาท่านก็มีนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกของท่านนะครับ ดูลักษณะนะครับ ดูลักษณะนะครับ สวยงามมากนะครับ รุ่นแรกนะครับ ก็มีแต่คนอยากเก็บนะครับ เก็บสะสมนะครับ รุ่นแรกนะครับ ก็รุ่นธรรมดาผมก็มีนะครับ อันนี้จะเป็นปิดตานะครับ ปิดตาหลวงปู่อ่อนสานะครับ ชุดนี้เนื้อนี่ไม่ต้องห่วงครับ ขาวโบ๊ะๆนะครับ เนื้อพระนะครับ ใหม่กิ๊กนะครับ ผมเก็บครับ ดูดิครับ อันนี้นะครับจะเป็นเนื้อ เนื้อเงินนะครับ แต่ผมเอามาโชว์แค่นี้ก่อนนะครับ แต่ว่าผมมีหลายรุ่นนะครับ ของหลวงปู่อ่อนสานะครับ ได้มาเป็นเซตเลยนะครับ ของหลวงปู่อ่อนสานะครับ ครับ ดูรุ่นผมเสียดายมากนะครับ ถ้ารุ่นนี้นะครับ สวยวิ่งวิ่งนะผิวท่านนะครับ ถ้าประกวดก็ประกวดได้เลยนะครับ ท่านนะครับ แต่ผมพลาดนะครับ พลาดที่เพิ่งมาดูนะว่า ว่าท่านโดนเหือนะครับ ผมเสียดายมากเลยนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกเลยนะครับ ครับ พระรูปหล่อนะครับ มีรุ่นถึงรุ่นสี่นะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับ พระรูปหล่อเฉพาะรูปหล่อนะครับ ครับ โอ้โห ผมเสียดายมากนะครับ อุตส่าห์อัดเก็บพลาสติกไว้นะครับ อัดเก็บพลาสติกนะครับ ผมไม่รู้ว่าเหือเข้าได้ไงนะครับ อาจจะมีรูอากาศเข้านะครับ รูอากาศเข้าแน่นอนนะครับ ดูนะครับ ผมชอบตรงข้างหลังท่านมากนะครับ ท่านมีเหมือนมีเป็นมิตินะครับ เป็นมิติมากเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นปิดตาท่านนะครับ โดนไฟเกินไปนะครับ ก็เลยดูไม่ค่อย work เท่าไหร่ โดนไฟนะครับ ครับ ถ้าชอบก็กด subscribe กดติดตามให้ผมเลยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญจากผม ผมจะหาพระดีๆนะครับ พระดังๆนะครับ จากจังหวัดต่างๆนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ครับ ขอบคุณครับ